การที่เราเป็นคริสเตียนหรือไม่เป็นคริสเตียนแต่เรารู้ว่าพระเยซูนั้นฟื้นคืนพระชนม์รู้อย่างเดียวไม่พอแต่เมื่อรู้แล้วเราจะตอบสนองอย่างไรให้เรามาศึกษาในพระวจนะพระเจ้าตอนนี้ด้วยกันนะครับ
CGN Thai.
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เป็นวันพิเศษมากๆนะครับก็คือเป็นวันอีสเตอร์และวันนี้ในรายการ Living Life ของเรานะครับก็อยากจะนำพระวจนะของพระเจ้าที่เกี่ยวกับวันอีสเตอร์ที่พิเศษมากจริงๆกับผมองค์การเดชยานะครับซึ่งพระวจนะที่เราจะมาศึกษาในวันนี้ก็คืออยู่ในพระธรรมลูกาบทที่ 24 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 12 ให้เรามาดูว่าเมื่อเรารู้ว่าพระองค์ทรงฟื้นคืนพระชนม์แล้วเราจะตอบสนองต่อการฟื้นพระชนม์ของพระองค์อย่างไร
ลูกาบทที่ 24 ข้อ 1 ถึง 12
ตั้งแต่เช้ามืดของวันอาทิตย์ พวกผู้หญิงก็นำเครื่องหอมที่จัดเตรียมไว้มาถึงอุโมงค์ พวกนางพบว่าก้อนหินกลิ้งออกจากปากอุโมงค์แล้ว และเมื่อเข้าไปหาก็ไม่พบพระศพของพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้า ขณะกำลังฉงนสนเท่เพราะเหตุการณ์นั้น นี่แน่ มีชายสองคนยืนอยู่ใกล้พวกนาง เครื่องนุ่งห่มแพรวๆจนพร่าตา ผู้หญิงเหล่านั้นก็หวาดกลัวและซบหน้าลงถึงดิน ชายสองคนนั้นจึงพูดกับพวกนางว่า พวกท่านแสวงหาคนเป็นในพวกคนตายทำไม พระองค์ไม่ได้อยู่ที่นี่ แต่ทรงเป็นขึ้นมาแล้ว จงระลึกถึงคำที่พระองค์ตรัสกับพวกท่าน ขณะที่พระองค์ยังอยู่ในแคว้นกาลิลีว่า บุตรมนุษย์จะต้องถูกมอบไว้ในมือของพวกคนบาป และจะต้องถูกตรึงที่กางเขน และวันที่สามจะเป็นขึ้นมาใหม่ พวกนางจึงระลึกถึงพระดำรัสของพระองค์ เมื่อกลับจากอุโมงค์แล้ว พวกนางก็เล่าเหตุการณ์นี้ทั้งหมด แก่สาวก11คนและคนอื่นๆด้วย คนที่เล่าเหตุการณ์เหล่านั้นแก่พวกอัครทูต คือมารีชาวมักดาลา โยอันนา มารีมารดาของยากอบ และผู้หญิงคนอื่นๆที่อยู่กับพวกนาง แต่พวกอัครทูตไม่เชื่อ เห็นว่าเป็นคำเหลวไหล แต่เปโตรลุกขึ้น วิ่งไปที่อุโมงค์ เมื่อก้มลงมองดูก็เห็นแต่ผ้าป่านเท่านั้น จึงกลับไปด้วยความประหลาดใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น
จากพระวจนะพระเจ้าที่เราได้อ่านไปนั้นนะครับผมได้เห็นถึงความสำคัญและได้เห็นถึงตัวบุคคลหลายๆกลุ่มด้วยกันอย่างน้อย3กลุ่มในตอนนี้ที่เขาพบกับการฟื้นพระชนม์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าแต่การตอบสนองของทั้ง3กลุ่มนี้ต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับให้เรามาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้นะครับว่าการตอบสนองต่อการฟื้นพระชนม์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้านั้นเป็นอย่างไรพี่น้องครับความเชื่อเรื่องของการฟื้นจากความตายของพระเยซูนั้นเป็นเอกลักษณ์และเป็นแก่นของความเชื่อของคริสเตียนโดยอาจารย์เปาโลได้ให้ น้ำหนักไว้ในพระธรรม1โครินธ์บทที่15ข้อที่17บอกว่าถ้าพระคริสต์ไม่ได้ทรงถูกทำให้เป็นขึ้นมาความเชื่อของพวกท่านก็ไร้ประโยชน์ท่านก็ยังคงอยู่ในบาปของตนนี่คือเป็นคำหนักแน่นที่อาจารย์เปาโลได้ย้ำว่าการฟื้นพระชนม์ของพระเยซูนั้นสำคัญจริงๆมีคนหนึ่งครับชื่อว่าลิววอลเลซซึ่งเป็นนักประพันธ์เป็นทหารและเป็นนักการทูตชาวอเมริกันซึ่งไม่เชื่อเรื่องการฟื้นคืนพระชนม์ขององค์พระเยซูเลยและเขานั้นก็ไปรับคำท้าทายของเพื่อนเพื่อจะเขียนหนังสือเพื่อจะทำลายความเชื่อนี้ของคริสเตียนว่าพระเยซูไม่ได้ฟื้นขึ้นจริงๆเขาจึงเริ่มต้นในการศึกษาค้นคว้าอย่างลึกซึ้งอะไรเกิดขึ้นรู้ไหมครับในที่สุดเขากล่าวบอกว่าผมพบว่าพระเยซูคริสต์และความเชื่อคริสเตียนมีความน่าเชื่อถือที่หนักแน่นมากกว่าความเห็นต่างๆที่ผมเคยรับรู้มาเขาเปลี่ยนแปลงไปนะครับจากที่ไม่เชื่อกลายเป็นคนที่เชื่อและเชื่ออย่างหนักแน่นเขาเปลี่ยนจากการเขียนหนังสือเพื่อทำลายความเชื่อคริสเตียนมาเขียนนวนิยายที่เล่าถึงเจ้าชายชาวยิวคนหนึ่งที่มาเป็นคริสเตียนและเป็นพยานถึงการตายและการฟื้นของพระเยซูคริสต์หนังสือเล่มนั้นขายดีติดอันดับ best seller เลยนะครับและถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์หลายต่อหลายครั้งหนังสือเล่มนั้นชื่อว่า Ben Hur A Tale of the Christ หรือ Ben Hur เรื่องราวของพระเยซูคริสต์พี่น้องครับการตอบสนองของวอลเลสนั้นเปลี่ยนไปจากที่เขารู้และเข้าใจและเชื่อว่าพระเยซูนั้นฟื้นจากความตายเช่นเดียวกันกับจากพระธรรมตอนนี้เราเห็นการตอบสนองต่อการฟื้นคืนพระชนม์ของพระเยซูคริสต์จากคน3ประเภทด้วยกันกลุ่มคนแรกก็คืออัครทูตที่ปรากฏอยู่ในข้อที่11อัครทูตนั้นเมื่อเขาได้ยินเรื่องราวจากพวกผู้หญิงที่มาเล่าให้ฟังอัครทูตตอบสนองยังไงรู้ไหมครับข้อ11บอกว่าแต่พวกอัครทูตไม่เชื่อเห็นว่าเป็นคำเหลวไหลอัครทูตนั้นปิดใจไม่เชื่อและมองว่าเป็นเรื่องเหลวไหลนี่คือกลุ่มคนกลุ่มแรกกลุ่มคนกลุ่มที่2ก็คือใครครับเราเห็นอยู่ในข้อที่12ก็คือเปโตรอาจจะไม่เป็นกลุ่มคนนะครับแต่เปโตรสะท้อนถึงกลุ่มคนผมให้เป็นตัวแทนของกลุ่มคนที่2แล้วกันนะครับเปโตรบอกว่าในข้อคัมภีร์แต่เปโตรลุกขึ้นวิ่งไปที่อุโมงค์เมื่อก้มมองดูแต่ก็เห็นแต่ผ้าป่านเท่านั้นจึงกลับไปด้วยความประหลาดใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเปโตรนั้นตอนแรกก็ไม่เชื่อถ้าไม่เห็นด้วยกับตาตัวเองเขาพิสูจน์โดยการพึ่งพากำลังและความสามารถของตัวเองในใจก็เชื่อแต่ก็ยังไม่เข้าใจก็ยังเกิดความสงสัยอยู่แต่กลุ่มคนที่3ครับก็พระคัมภีร์บอกว่าก็คือคำว่าพวกผู้หญิงอยู่ในข้อที่1ถึงข้อที่10พวกผู้หญิงเช่นเดียวกันครับเขาเตรียมเครื่องหอมอะไรต่างๆเพื่อจะไปที่หลุมศพของพระเยซูแต่เมื่อเขาไปถึงแล้วเขาก็พบกับเหตุการณ์ที่สำคัญอย่างยิ่งประการที่1พวกผู้หญิงนะครับเขาเริ่มต้นด้วยการฉงนสนเท่อยู่ในข้อที่4กอไก่เขาสงสัยความสงสัยคือการเขาฉงนสนเท่คือความสงสัยใคร่ครวญเขาคิดหนักเพื่อหาเหตุผลว่าแล้วพระเยซูอยู่ไหนพระองค์ฟื้นจากความตายแล้วหรือพี่น้องครับเมื่อมีเรื่องเกินความเข้าใจที่สูงกว่าความคิดของมนุษย์จะเข้าใจได้ดังนั้นการสงสัยไม่ผิดนะครับแต่เป็นเรื่องปกติของมนุษย์ทุกคนแต่สงสัยแล้วอะไรต่อสงสัยแล้วเราจะทำยังไงต่อพวกผู้หญิงนะครับเมื่อเกิดความสงสัยแล้วเขาก็ ได้รับการเปิดเผยจากทูตสวรรค์มนุษย์นั้นมีความจำกัดครับในเรื่องความรู้และสติปัญญาไม่สามารถเข้าใจพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ได้ที่เกินความเข้าใจของมนุษย์ได้ดังนั้นเองมีทางเดียวที่มนุษย์จะเข้าใจพระเจ้าได้คือพระองค์ต้องมาเปิดเผยพระองค์เองให้มนุษย์ทราบและเข้าใจเท่านั้นการฟื้นจากความตายพระองค์ต้องการสำแดงและเปิดเผยให้เราเข้าใจว่าพระองค์สามารถชนะความบาปและความตายได้และหากเราเชื่อในพระองค์เราก็จะชนะความบาปและเราก็จะมีชีวิตนิรันดร์ร่วมกับพระองค์ด้วยเช่นเดียวกันไม่มีมนุษย์คนใดนะครับในโลกทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคตที่จะเอาชนะความบาปและความตายได้มีแต่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าเท่านั้นที่ทำได้ดังนั้นเองเราจะต้องถ่อมใจเข้าไปพึ่งพาพระคุณความรักของพระองค์รับการเปิดเผยเปิดใจเปิดความคิดเพื่อให้พระองค์นั้นสำแดงให้เราได้เข้าใจความล้ำลึกนี้อย่างที่สองเมื่อเรารับการเปิดเผยจากทูตสวรรค์กลุ่มผู้หญิงรับการเปิดเผยแล้วเขาเข้าใจแล้วประการที่3สิ่งที่เขาทำก็คือว่าเขาไปตรวจสอบความจริงจากพระดำรัสของพระเจ้าก็คือพระวจนะปรากฏอยู่ในข้อ8พวกนางจึงระลึกถึงคำพระดำรัสของพระองค์เมื่อทูตสวรรค์ได้เปิดเผยและเขาก็ให้หญิงกลุ่มนั้นได้ระลึกถึงว่าพระเยซูเคยตรัสอะไรไว้นะหญิงเหล่านั้นก็ระลึกได้สิ่งที่พระเยซูพูดนั้นเป็นความจริงพระดำรัสของพระองค์เป็นความจริงพระวจนะของพระองค์นั้นเป็นความจริงพระคัมภีร์นั้นเป็นความจริงและเราสามารถค้นหาและพิสูจน์หลักฐานนี้ได้ด้วยตัวเราเองครับเหมือนกับเลียววอลเลสที่ก่อนหน้านี้ไม่เชื่อพระเจ้าแต่เมื่อค้นหาความจริงในพระเยซูแล้วความจริงนั้นก็เปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาไปในทางที่ดีขึ้นโดยสิ้นเชิงเขาพูดว่าผมพบว่าพระเยซูคริสต์และความเชื่อคริสเตียนมีความน่าเชื่อถือที่หนักแน่นมากกว่าความเห็นต่างๆที่ผมเคยรับรู้มาขอให้พระเจ้าแห่งความจริงส่องไปในใจท่านให้ท่านได้เห็นว่าความจริงที่แท้จริงนั้นคืออะไรนะครับนี่คือการตอบสนองของกลุ่มผู้หญิงประการที่3ประการที่4ผู้หญิงเหล่านี้ก็คืออะไรครับเขาเชื่อเมื่อเขาตรวจสอบแล้วเขาเชื่อเชื่อแล้วยังไม่พอนะครับและประกาศความจริงเกี่ยวกับการฟื้นพระชนของพระเยซูด้วยหญิงเหล่านั้นเมื่อรู้ความจริงก็วิ่งกลับมาบอกอัครทูตนะครับบอกเปโตรและคนอื่นๆเมื่อเรารู้ความจริงเกี่ยวกับการฟื้นพระชนของพระเยซูแล้วนะครับพี่น้องครับจงอย่าหยุดอยู่แค่นั้นครับแต่จงสัตย์ซื่อในการประกาศข่าวดีและความจริงนี้ออกไปแม้คนที่ฟังท่านอาจจะไม่เชื่อและคิดว่าเรื่องที่ท่านพูดนั้นเป็นเรื่องที่เหลวไหลอย่าท้อใจนะครับพระเจ้ากำลังทำงานของพระองค์อยู่แต่เราจงทำหน้าที่ในการสื่อสารความจริงนี้อย่างสัตย์ซื่อเราไม่มีอำนาจหรอกครับที่จะทำให้คนกลับใจได้มีแต่พระเจ้าและพระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้นที่จะเปลี่ยนแปลงจิตใจคนพระองค์เท่านั้นที่ทำได้ท่านสามารถเลือกได้ว่าท่านจะเป็นคนกลุ่มไหนประเภทไหนใน3กลุ่มนี้นะครับแต่ผมเชื่อและหวังว่าสุดท้ายแล้วท่านจะเลือกแนวทางของคนกลุ่มที่3นั่นก็คือกลุ่มพวกผู้หญิงนะครับให้เราร่วมใจอธิษฐานด้วยกันครับพระบิดาเจ้าเราทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์ที่เรารู้ว่าพระเยซูนั้นยังทรงพระชนอยู่เพราะพระองค์นั้นทรงฟื้นขึ้นจากความตายและการฟื้นขึ้นจากความตายของพระองค์นั้นก็ทำให้ความเชื่อของคริสเตียนของเรานั้นหนักแน่นความเชื่อของคริสเตียนของเรานั้นเป็นความเชื่อที่บอกได้ว่า เรานั้นจะชนะความบาปและความตายได้ขอพระองค์โปรดทรงเมตตาให้เราตอบสนองอย่างถูกต้องต่อการฟื้นพระชนของพระองค์โดยการออกไปประกาศข่าวดีนี้โดยการออกไปเล่าข่าวดีนี้เหมือนกลุ่มผู้หญิงกลุ่มนี้ที่เขาทำหน้าที่อย่างดีที่สุดขอพระเจ้าโปรดทรงเมตตาเมื่อเราได้ทำหน้าที่ที่เราไปประกาศข่าวดีขอพระองค์โปรดทรงสถิตอยู่ด้วยกับเราทั้งหลายเพื่อจะให้งานของพระเจ้านั้นขยายออกไปอย่างมากมายสรรเสริญและขอบคุณพระองค์ร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องครับเมื่อท่านชมรายการ CGN ไทยแล้วนะครับหลายคนเกิดคำถามว่าต้องกดไลค์ไหมต้องกดแชร์ไหมโอ้โหต้องกดไลค์และกดแชร์ให้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook นะครับสิ่งดีๆแบบนี้ท่านต้องกระจายออกไปครับผมอยากหนุนใจนะครับสามารถสนับสนุนมาได้อย่างเต็มที่เลยนะครับเต็มกำลังของท่านขอพระเจ้าทรงเมตตาเคลื่อนใจท่านให้สนับสนุนสื่อดีๆแบบนี้สื่อที่พูดถึงเรื่องพระเจ้า CGN ไทยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เอเมนไหมครับ